มารอที่ parc fermé ต่อเนื่องเลยนะครับ
วนกลับมาเลยนะนักแข่งนะ
แต่ รอก่อนเดี๋ยวเราจะคั่นด้วยเทอร์โบก่อน
ครับ
เออ
คู่ต่อไปครับครับอู่หมูบางมดครับ
และหนึ่งศูนย์ห้าครับพลันยูรัตนราศีครับจากฟาสโตอีกหนึ่งคันครับ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อี ซี ยู Shop ตู้ทึบครับหนึ่งพอเข้าบอก เฉียวชน แล้วก็หลังจากจบคู่ชิงอันดับหนึ่งอันดับสามในรุ่นพันห้า
เรียบร้อยครับฟาสโตครับเข้าไปชิงที่หนึ่งกับหนึ่งบ้านสวนครับ
สิบสามหกสาม